นั่นเป็นว่าให้โต เอาระหว่างว่า
กำลังเรียงครับ อ๋อทอง เถ้าแก่ร้านทองนี่ มีทั้งสร้อยเลส นี่ทองอะไรอย่างนี่ ไม่คอนบอก
ความไม่ค่อน
อันนี้ขายตลาดลานทรายนะครับ ตลาดลานทราย สาธุประดิษฐ์ ร้านสแตนเลส เครื่องด้วย หลวงปู่ฟั่นเหรอ นี่ไหมแม่นบ่
หลวงพ่อแพร
ขอหลวงพ่อแพร
หลวงปู่หมุนหลวงพ่อรวย
หลวงพ่อรวยหลวงปู่หมุน เป็นร้านเล็กๆนะครับแต่ว่า ยอดขายไม่ธรรมดาครับ ไอ้โต๊ะพับครับโต๊ะพับเล็กๆ นี้ก็น่าสนใจนะครับใครอยาก ค้าขายครับไม่จำเป็นต้องทำร้านใหญ่โตมโหฬาร ทำร้านเล็กๆอย่างนี้ครับ หลังจากเก็บร้านก็พับ ใส่จักรยานก็ได้มอไซค์ก็ได้ เป็นร้านเล็กๆนะครับ นี่ครับร้านเล็กๆ วันหนึ่งพี่แกก็ขายหลายที่ครับ ว่า พับเสร็จก็ ขึ้นมอไซค์ขึ้นจักรยาน ขึ้นรถสองแถวไปได้ครับ นี่แหละครับ ขายของแบบสมัยใหม่ต้อง รู้จักปรับตัวเองครับ ไม่ต้องตั้งร้านใหญ่โตเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดครับ นี่ครับก็ขายพวก สร้อยข้อมือครับแหวน วัตถุมงคล นี่ครับตอนนี้ก็รอเวลาคนมาเดินครับ ประมาณ 4-5 โมงครับผม 4 ถึง 5 โมงเย็น คนถึงจะเยอะ นี่ครับ นี่ก็เพิ่งมาถึงนะครับ มีเบนซ์ส่วนตัว นี้ขายรองเท้า เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาอาชีพค้าขายอยู่เนี่ยก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ ว่าบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะแยะ เพราะขายของสมัยนี้ต้องแบบนี้ครับปรับตัวเองครับ ข้อดีคือเสียค่าที่น้อยครับเพราะว่าเราใช้พื้นที่น้อย แต่ก็ไปมาสะดวกครับ ไม่ต้องขนอะไรมากมาย แค่นี้ก็ทำมาหากินได้ครับผม มองอย่างนี้เหมือนมีน้อยนะครับที่จริงนี่โอ้โหไม่ธรรมดานะ ขายหมดนี่ก็หลายตังค์เลยนะครับ ตอนนี้ คนก็เริ่มเดินแล้วครับเริ่มเดินเยอะแล้วครับ นี่ครับเสื้อผ้ามือสองขายดิบขายดีเลยครับ นี่ครับ ร้านสร้อยของเราก็กำลังขายครับ คนเดินเรื่อยๆครับ มากันได้นะครับตลาดนัดลานทรายวันเสาร์อาทิตย์ แถวสาธุประดิษฐ์ซอย49ครับแถวนี้แหละครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสาธุประดิษฐ์46ครับข้ามมาก็49 48ไล่มาครับ นี่ครับร้านผมก็เพิ่งกำลังมาจัดครับ มัวแต่ไปถ่ายร้านคนอื่น <laughs> ร้านตัวเองเพิ่งมาจัดครับ นี่ครับขายพวกแหวนพวก ขายแหวนขายจิวขายสร้อยที่ถักอะไรครับ เพิ่งมาขายวันแรกครับไปต่างจังหวัดมาแล้วก็มีงานออเดอร์เยอะก็ไม่ค่อยได้ออกตลาดครับวันนี้เป็นวันแรกครับ เลือกได้เลยครับเลือกได้เลย ที่เลือกได้ เชือกล่ม20 บาท นั้นยืดได้พี่20 บาท ใหญ่ก็มี ไม่ต้องลึกไม่ต้องเรียงอะไรมาก ได้เลยจ้า20 บาทครับ20 บาท มากันได้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ตลาดนัดลานทรายพวกผมขายอยู่ข้างนอกนะครับ ขายอยู่ริมฟุตบาทนี่แหละครับ ไม่ได้อยู่ในตัวตลาดนะครับ
เพราะว่าร้าน
มากันได้เลยครับผมวันนี้แค่นี้นะครับผม อยู่ดีไม่แห้งครับ